สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 10 มกราคม 2566 นะครับนี้สถานการณ์ของ set ช่วงบ่ายโมงนะครับก็ยังตอนนี้ยังไม่เปิดตลาดนะครับ แต่ว่าภาคเช้านั้นลบอยู่ 0.96 จุดนะครับ อยู่ที่ 1,690 จุด
อันดับแรกกดมาที่สามเหลี่ยม สามเหลี่ยม ปรับเพิ่ม ปรับแก้ไขความคมชัด เลือกขั้นสูง แล้วก็เลือก 720p นะครับ ท่านก็จะได้ความเร็วสูงสุด และหน้าตามันก็จะชัดแบบนี้นะครับ อย่าลืมปลดเพิ่มเสียงนะครับ กดครับ กดเพิ่มเสียงของเครื่องมือของท่านก่อนนะครับ
16 จุดนะครับ ก็ลบไปตามสภาวะของดาวโจนส์นะครับ ซึ่งลบไป100กว่าจุดนะครับ เสร็จเราก็อ่อนแอแล้วก็ลดลงไปนิดหน่อยนะครับ แต่ว่านะครับเราจะมาดูการสแกนหุ้นที่ต่ำบาทกัน ราคาต่ำบาทนะครับ เราก็ดูนะครับจังหวะของการสแกนของเราก็คือจะมีcondition ที่ว่าสแกนจากตลาดเซ็ตแล้วก็ตลาด MAI นะครับแล้วก็ราคาตั้งแต่0ถึง1บาท แต่ 1 บาทต่ำลงมานะครับ แล้วก็เราจะใช้ตัว EMA close 4 ชั่วโมงนะครับ เพื่อสแกนหาหุ้นให้มันกระชั้นเข้ามา อันนี้ 4 ชั่วโมงจะมีเส้น EMA 7 วันนะครับ แล้วก็เส้น EMA 14 วันนะครับ แล้วก็เส้น EMA 20 วันนะครับ 3 ตัวนะครับ ให้มันอยู่ในช่วง 4 ชั่วโมงนะครับ แล้วจบด้วย volume close above EMA นะครับ MAV นะครับ 4 ชั่วโมงด้วย เช่นกัน ต้องมี volume มากกว่า SMA 5 วัน ไอตัวนี้มันจะบอกว่าเป็นทิศทางขาขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็กด save เราก็กด run screen ขึ้นมานะครับ ทิศทางของพวกนี้ก็จะเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไปนะครับ ยกตัวอย่างก่อนที่จะไปดูตัวอื่นนะครับ ดูที่ตัว TRC นะครับ วันก่อนมันก็อยู่ที่ 0.29 มากระทั่งวันนี้พุ่งทะลุขึ้นมานะครับ ล่าสุดปิดที่ 0.32 แต่ว่าจริงๆ ราคามันพุ่งขึ้นไปถึง 0.36 เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับ เริ่มต้นที่ตัวแรกนะครับ ตัว RPC ก่อนนะครับ จังหวะนี้ก็จะเห็นว่าจังหวะของเขานั้นมี volume พุ่งทะยานขึ้นไปนะครับ volume เข้ามานะครับเยอะแยะเลย แล้วก็จังหวะก็ sideway ขึ้นไปนะครับ ถ้าเราดูอย่างนี้เราก็จะเห็นว่าจังหวะมันเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไปนะอันนี้ time frame 4 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ถ้าเราจะวาดให้ดูนะครับ ถ้าเราจะลากเส้นให้ดูนะครับ ก็จะเห็นว่าจังหวะของมันนั้นขึ้นไปแล้วก็อันนี้ก็ลงมานะครับ คือก็ตัดกระโดดขึ้นไปนะครับ เปิดกระโดดขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นตัว TRC นี้ก็ยังคงเป็นจังหวะที่จะ sideway ขึ้นไป แล้วมีโอกาสที่จะทำกำไรในวันถัดไปท่านนักลงทุนก็ลองพิจารณาดูนะครับว่าจะมีความเป็นไปได้หรือเปล่า ก่อนที่จะลงมือเลยใดนะครับท่านนักลงทุนต้องใคร่ครวญดีๆนะครับ เพราะว่าทุกการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ ท่านต้องมองและมองให้ออกนะครับ อันนี้เป็นตัวแรกนะครับสำหรับ RPC นะครับซึ่งถ้า RPC ถ้าดูในจังหวะ time frame week จะเป็นจังหวะอะไรนะครับ time frame week ก็บอกว่าโอ้โหจังหวะที่ค่อยๆ sideway กลับขึ้นไปแล้วทำกำไรให้นะครับ ก็เห็นได้จากเส้นตัดเส้นเฉดตัดขึ้นนั้นเขาก็เป็นจังหวะค่อยๆ sideway up ขึ้นไปนะครับเพราะฉะนั้นท่านลงทุนก็น่าจะ พึงพอใจได้ในช่วงระยะเวลานี้นะครับ เพราะว่าเขาสแกนแล้วก็เขาก็ตัดขึ้นไป เพราะฉะนั้นท่านนักลงทุนก็ลองพิจารณาดูนะครับว่าจะเก็บเข้าไว้ในพอร์ตได้หรือเปล่า เพราะว่าแต่จริงๆก็คือเราจะแนะนำท่าน ให้เก็บหุ้นที่มีจังหวะ sideway up ขึ้นไปนะครับ ก็จะต้องเป็นตัว linear regression นะครับ เขาต้อง sideway up ขึ้นไปนะครับ ก็คือเป็นจังหวะเช่นนี้แหละครับ ก็คือเขา sideway up ขึ้นไปนะครับ ลักษณะของ linear regression ก็คือ sideway up ขึ้นไป เพราะฉะนั้นจากตรงนี้เราก็จะเห็นว่าจังหวะของเขานั้น น่าจะมีโอกาสทำกำไรกลับคืนขึ้นไปสูงสุดนะครับ ถ้าไม่มีอะไรมาสะดุด ไม่มีราคาเซ็ตไม่มาสะดุด ราคาก็จะมีโอกาสไปที่ 1.9 บาทนั้นตอนนี้เราก็แค่ภาวนาให้ราคาของเซ็ตนั้นค่อยๆ sideway ขึ้นไป ซึ่งตอนนี้ราคาเซ็ตอยู่ที่ 1,690 จุดนะครับ เราก็ภาวนาให้เซ็ตนั้นขึ้นไปที่ 1,800 ราคาของหุ้นก็จะ sideway ขึ้นไปนะครับ อันนี้เราก็เรียนให้ทราบดังนี้นะครับ ตัวถัดมานะครับ ตัว BSBM นะครับ BSBM ก็เป็นหุ้นจังหวะ sideway down ประเด็นก็คือว่าเราไม่แนะนำให้ท่านเข้าหรือเก็บไว้ใน favorite นะครับ เพราะจังหวะเขากดลงนะครับ ก็โดยจาก pattern นะครับ ราคาเมื่อต่ำสุดขึ้นไปสูงสุด สูงสุดลงมาต่ำสุด ต่ำสุดขึ้นไปสูงสุด แล้วก็ลงมาต่ำสุด มันก็จะ sideway ลงมาต่ำแต่ประเด็นคือจังหวะช่วงนี้มันจะค่อยๆทำราคาขึ้นไปด้านบน linear regression นั้นจังหวะนี้ท่านก็เห็นว่าจะเป็นจังหวะที่มัน sideway แล้วก็มีโอกาสที่จะดีดกลับขึ้นไปได้กำไรเล็กน้อยนะครับ ปัจจุบันอยู่ที่ 0.97 ก็มีโอกาสที่จะกลับขึ้นไปที่ 1 บาทได้นะครับ อันนี้ก็คือเรียนให้ท่านทราบ ตามนี้นี่เป็น time frame week นะครับ แต่ว่าถ้าเราดู time frame day นะครับ time frame day ก็มันเป็นจุดสูงสุดของการทำกำไรมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นท่านนักลงทุนก็ควรพิจารณานะครับว่าจังหวะของมันนั้น มันอยู่ที่จุดทำกำไรสูงสุดเรียบร้อย ควรจะขายตรงนี้นะครับ ก่อนที่มันจะ sideway down ลงมา หรือถ้ามัน sideway ไปด้านข้างก็ อาจจะทำให้เราใจตุ้มๆต่อมๆนะครับ ฉะนั้นเพราะฉะนั้นตัวนี้ตัว BSMS BSBM นะครับ ก็ถ้านักลงทุนก็ควรพิจารณาดูดีๆนะครับ จังหวะนี้ก็มันมีโอกาสที่จะ sideway ด้านข้างนะครับ ก็รออีกตั้งนานกว่ามันจะกลับ sideway up ขึ้นไปนะครับเพราะฉะนั้นท่านนักลงทุนก็ ถ้าทางที่ดีคือเราสวิตช์ไปเล่นตัวอื่นก่อนนะครับเราก็แนะนำให้ท่านประมาณนี้ กรุณาใช้สตินะครับในการรับชมนะครับ ถัดมานะครับ AKR AKR ก็เป็นจังหวะ sideway down นะครับ ราคาก็ sideway down ลงมา ตอนนี้ก็คือพุ่งขึ้นไปทำกำไรสูงสุดนะครับ คือขึ้นไปทำกำไรตอนนี้ก็ถือว่าเป็นกำไรสูงสุดอยู่ที่ 0.93 นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าลงทุนที่กลัวเป็นชาวดอยก็ควรจะหาทางลงจากดอย เพราะว่าจังหวะนี้ก็คือเขาก็จะค่อยๆ sideway ออกด้านข้างนะครับ แล้วก็ ราคาก็เหมือนจะค่อยๆกลับด้านของ linear regression ใน sideway up ขึ้นไป แต่ว่าจะกว่าจะทำกำไรก็อาศัยระยะเวลาสักประมาณ 2-3 อาทิตย์กว่าจะรู้ผลว่าจังหวะมัน sideway up หรือ sideway down ก็เรียนให้ท่านทราบตามตรงประมาณนี้นะครับท่านนักลงทุนครับ ที่เราสแกนมาทั้งหมดนี่มันจะมีทั้งหุ้นและดีและไม่ดีด้วยกัน แต่ว่าเราจะแนะนำไปทีละตัวแล้วกันนะครับถัดมานะครับ BIOTEC นะครับ BIOTEC เป็นจังหวะหุ้นสูงสุดของเขาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้น ท่านก็ควรพิจารณาดูนะครับว่า มันเหมาะที่จะออกตอนนี้นะครับเราก็รอจังหวะให้มัน sideway down ลงมาก่อน เราค่อย รอเข้าซื้อในจังหวะที่มัน sideway down ประมาณ ราคาอยู่ที่ประมาณสัก 0.50 ครับตอนนี้ราคามันอยู่ที่ 0.92 เราก็ต้องรอจังหวะของเขา ตัวนี้เราก็ไม่แนะนำให้ท่านเก็บเข้าไว้ใน Favorite นะครับ เพราะว่าเขาเป็นจังหวะ sideway down ลงมานะครับ ถัดมานะครับ 7 Up 7 Up ก็เป็นจังหวะคิดว่าน่าจะกลับมา rebound ขึ้นมานะครับ จังหวะของเขาจะค่อยๆ sideway ไปทางด้านข้างนะครับ จนกว่าจะเปลี่ยนแกน linear regression ให้ sideway up ขึ้นไป ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่น่าสนใจที่น่าจะเก็บไว้ แต่ว่าในจังหวะนี้ที่เราเห็นจังหวะเขา sideway down ลงมาแล้ว ทุกท่านก็ควรพิจารณาด้วยสตินะครับว่าควรจะเก็บไว้ในพอร์ตหรือเปล่า หรือเราจะรอให้เขาค่อยๆ sideway กลับขึ้นมานะครับ แต่ถ้าเกิดเราดูจากตรงนี้นะครับ ถ้าเราขีดขึ้นไปนะครับ ขีดเส้นขึ้นไปแล้วก็ขีดเส้นสูงสุดลงมา ก็จะเห็นว่ามันเป็นจังหวะขาขึ้นจริง ๆ แต่ประเด็นก็คือว่ากรอบ linear regression มันยังคง sideway down เพราะฉะนั้นก็แค่รอให้มันมีโอกาส ดีดขึ้นไปเพื่อชนกรอบ linear regression ให้กรอบ linear regression sideway up ขึ้นไป เปลี่ยนแกนการทิศทางในการขาขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นท่านลงทุนก็ต้องใจเย็นนะครับในการลงทุนนะครับ ก็ต้องค่อยๆดูกันไปนะครับสำหรับตัวนี้เราต้องจับตาดูกันต่อไปนะครับ ว่าเขาจะมีโอกาสกลับทิศทางของ linear regression ใน sideway up ขึ้นไปได้หรือเปล่านะครับ ต้องรอติดตามนะครับ BWG นะครับ BWG ก็ เป็นจังหวะ sideway มาทางด้านข้างเช่นเดียวกันนะครับ ราคาก็ จะค่อยๆนะครับพุ่งขึ้นชน linear regression ชนครั้งที่ 1 เรียบร้อยแล้วนะครับ มาชนครั้งที่ 2 แล้วก็อาจจะชนครั้งที่3นะครับ ก็จะพุ่งชน ทีนี้ราคาก็จะ sideway กลับขึ้นไป เพราะฉะนั้นตัวนี้ท่านก็อาจจะแค่จับตามองก็ได้นะครับ หรือว่าถ้าเกิดท่านมั่นใจท่านก็อาจจะลงทุนไว้บริเวณนี้นะครับ รอที่มัน sideway down ลงมานะครับเราก็ลงทุนแต่จริงๆก็ต้องดูที่เส้น เรียกเส้น moving average นะครับ moving average 200 วันนะครับ เราก็ใส่ moving average เปลี่ยน 25 วันนี้เป็น 200 วันนะครับ เปลี่ยน 25 วันเป็น 200 วัน เพื่อดูทิศทางการเขาเรียกแนวต้านแนวรับนะครับจะเห็นว่าเส้น 200 วันก็อยู่ใกล้ๆกันดูเอาอยู่ด้านบนนะครับ อยู่ด้านบนสุดนะครับ เพราะฉะนั้น ราคามันยังคงจะต้องไปสูง อีกตั้งไกลนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ต้องรอจังหวะอีกนานนะครับ รออีกหลายเดือนนี้กว่าที่ราคาก็จะ sideway กลับขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นนักลงทุนก็ลองแค่จับตามองอย่างเดียวนะครับ ตัวนี้ยังไม่ต้องตัดสินใจเข้าไปเล่น เพราะว่าจังหวะมันสวิง จะสวิงขึ้นขึ้นลงลงแล้วก็ในวันถัดมาราคาก็ตกนะครับ จากจังหวะของการบ่งบอกว่าราคาจะตกก็คือมีสัญลักษณ์ของ doji นะครับที่หงายหัวขึ้นนะครับนั้นถัดมานะครับตัวเปิ้ลนะครับเปิ้ลก็ยังคงเป็นจังหวะ sideway down นะครับเราก็มีโอกาสที่จะค่อยเปลี่ยนแกน linear regression ใน sideway up ขึ้นไปจากจังหวะตรงนี้นะครับ ตอนนี้ก็เหมือนกับหลายๆตัวนะครับที่เป็นจังหวะค่อยๆจะ กลับแกน linear regression ก็คือเขาจะมากระทุ้งชนด้านบน ย่อตัวกระทุ้งชนด้านบน ท่านต้องทนทนทนรอให้ได้นะครับพอจังหวะนี้ sideway up up ขึ้นไปราคาเปลี่ยนแกน linear regression ขึ้นไป ท่านก็ลองพิจารณาดูนะครับว่าเขาจะสามารถ sideway กลับขึ้นไปที่ 0.79 0.80 ได้หรือเปล่า เป็นจังหวะเส้น200วันอยู่ด้านบนตรงนั้นนะครับ อันนี้เราก็เรียนให้ท่านทราบประมาณนี้นะครับ ถัดมานะครับ GENGO นะครับ GENGO ก็ค่อยๆ ชนเช่นเดียวกันนะครับ ชนด้านบนของ linear regression นะครับ ชนก็อาจจะย่อตัวลงมาแล้วก็ชนแล้วก็เหวี่ยงชนอย่างนี้นะครับ จนกระทั่งเขาเปลี่ยนแกน linear regression นะครับ มีหลายตัวที่ ของราคาต่ำๆอย่างนี้ก็คือว่าเป็นจังหวะที่เหมือนกับจุดเริ่มต้นที่จะเปลี่ยนแกนนะครับ นั้นท่านก็ลองพิจารณาดูนะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นต้องคำนึงถึงค่าเซตด้วยนะครับ ถ้าเกิดเซตยังคงบวกขึ้นไปหรือทำ new high ใหม่นะครับ ราคาของ หุ้นต่างๆ ก็จะค่อยๆ sideway ขึ้นไป แต่ถ้าเซต ย่อตัวหรือหักหัวลงนะครับ ท่านต้องรีบ compare หรือรีบ rebalance พอร์ตใหม่นะครับ เพราะว่าราคามันจะร่วงลงมาอีกเยอะเราต้องเขาเรียกขายออกเพื่อไปรอซื้อรอช้อนซื้อในตอนที่มันลงต่ำสุดๆนะครับ อันนี้ก็ต้องเรียนให้ท่านทราบระมัดระวังไว้ด้วยนะครับ ถ้าราคาเซ็ตร่วงท่านก็ต้อง cut out ราคาของหุ้นต่างๆ ออกให้หมดนะครับ แล้วก็ไปรอช้อนเอาตอนที่มันคิดว่าจะเป็นจุดต่ำสุดก็รอไปที่ตอนนั้นนะครับ จริงๆต้องดูที่ จังหวะของ RSI ให้ดีนะครับ RSI ก็จะเป็นตัวบ่งชี้นะครับ อย่างเช่นตัวนี้ RSI ขึ้นไปที่ 70 ก็ถือว่าเป็นจังหวะสูงสุดของเขาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นแน่นอนว่า เมื่อ RSI ขึ้นไปที่ 70 มันต้องมีการจังหวะ sideway down ลงมา เพราะฉะนั้น เครื่องมือต่างๆ มันก็จะค่อยๆ ชะลอและ sideway down ลงมานะครับ ราคาก็จะค่อยๆ sideway down ลงมา แล้วก็ดีดขึ้นไปตามจังหวะแบบนี้นะครับ อันนี้เราไม่แนะนำให้ท่านเก็บเข้าไว้ในพอร์ตนะครับ ท่านก็อาจจะเก็บไว้ใน favorite ถ้าเกิดท่านชอบใจ ถัดมานะครับตัว CHO CHO ก็เป็นจังหวะเช่นเดียวกัน รู้สึกว่าหลายตัวมีจังหวะที่ จะเห็นจะบอกว่าคือมัน sideway ด้านข้างชน แล้วก็พยายามจะเบี่ยงแกนมันจะพุ่งขึ้นมาชนหลายรอบ แล้วก็ พยายามที่จะทำให้ราคานั้น sideway กลับขึ้นไป เพราะนั้นตรงนี้ก็คือว่าอยู่ที่ความอดทนของแต่ละบุคคลนะครับ ว่าสามารถที่จะเข้าใจในทิศทางของการขึ้นไปของราคา อย่าง RSI ตอนนี้อยู่ที่ 52 ก็สามารถที่จะพุ่งขึ้นไปต่อได้ แล้วก็มี volume นะครับ มี volume เข้าไป แล้วก็สามารถที่จะราคาก็จะค่อยๆ ดีดขึ้นไป แม้ว่าเส้น2และวันจะอยู่ด้านบนนี้นะครับ ราคามันก็จะค่อยๆสวิงขึ้นไป มันจะเปลี่ยนแกนขึ้นไปนะครับ เพราะนั้นตรงนี้ก็อาจจะเป็นจุดต่ำสุดที่ให้ท่านได้พิจารณาเข้าก็แล้วกันนะครับ อันนี้ก็คือเรียนให้ท่านทราบตามตรง ถัดมานะครับตัวสำคัญนะครับตัว TRC นะครับจังหวะของมัน sideway up ขึ้นไปเห็นไหมครับว่า เมื่อ TRC ทำไมถึงเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไปเพราะว่า 1 มันชน 1 รอบ 2 ชน 2 รอบ 3 ชน 3 รอบนะครับชน 3 รอบนะครับแล้วก็ชนรอบที่ 4 รอบที่ 4 เสร็จก็เลยเป็นจังหวะให้จังหวะ sideway up ขึ้นไปนะครับแล้วก็มาชนเส้น2รายวันราคายืนเหนือเส้น2รายวันได้นะครับตัวนี้ราคาก็อาจจะมีการย่อตัวลงมาทุกสิ่งทุกอย่างจะต้องเกิดขึ้นอยู่ในกรอบ linear regression นะครับเมื่อเขาขึ้นไปเลยเส้น2รายวันเสร็จนะครับ เลยเส้น2รายวันมันก็พยายามกลับลงมาชนเส้น2รายวันแล้วเมื่อเด้งกลับขึ้นไปแบบนี้นะครับ ถ้ามันไม่สามารถเด้งกลับขึ้นไปมันก็จะทะลุลงมาด้านล่าง แล้วก็จะมาอยู่ในกรอบ แล้วก็ค่อยสวิงขึ้นไปชนเส้น2รายวันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถือว่าเป็นจังหวะขาขึ้นอย่างชัดเจนนะครับ เพราะว่ามีvolume เข้านะครับ แล้วก็ ตัว RSI ขึ้นไปถึง overbought เรียบร้อยก็คือเลยจุด70 เพราะฉะนั้นแน่นอนว่ามันจะต้อง sideway down ลงมา เพื่อย่อตัว overbought ลงมานะครับ แล้วก็จะมีโอกาสสะสมพลังพุ่งขึ้นไปต่อได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ นี้ก็เป็นแนวโน้มของ TRC ในวันนี้นั้นพุ่งขึ้นไปอย่างรุนแรงนะครับ ไปสูงสุดที่ 0.36 นะครับ แต่ลงมาเป็นแนวรับที่ 0.32 นะครับท่านนักลงทุนก็ลองพิจารณาดูนะครับ ตัวนี้ก็คือเปลี่ยนแกน linear regression เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็สมควรที่จะเก็บเข้าไว้ใน Favorite เพราะจังหวะของเขาเริ่มกลับคืนขึ้นมา แต่ว่าในช่วงเวลานี้เขาก็อาจจะเป็นขึ้นไปแล้วเบรกขึ้นไปแล้วย่อตัว ขึ้นไปแล้วย่อตัวก็เหมือนกับการค่อยๆทำความจากจังหวะนี้ก็จะเห็นว่าจังหวะของเขานั้นมีการกลับแกนขาขึ้นนะครับ เราจะรู้ได้ยังไงว่าเป็นขาขึ้นนะครับ ก็จะดูได้จาก ขึ้นแล้วย่อขึ้นขึ้นแล้วย่อขึ้นแล้วย่อขึ้นแล้วย่อขึ้นไปอย่างนี้นะครับ มันจะเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับท่านนักลงทุนก็ลองพิจารณาดูนะครับว่ามันจะเป็นไปได้อย่างที่เราเรียนให้ท่านทราบหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็คือแนวโน้มของตัว เล็กๆ ขนาดเล็กของ TRC ก็คือปัจจุบันนี้ก็คือว่าราคามันพุ่งขึ้นไปสูงแล้วนะครับ ก็ถ้าเกิดท่านขายได้ที่ 0.36 ได้ท่านก็ถือว่าโชคดีนะครับ ใครที่ติดดอยที่ 0.36 ก็พิจารณาดูดีๆนะครับ ประเด็นก็คือว่า จังหวะของเขาก็จะค่อยๆ sideway ขึ้นไปนะครับ แล้วก็จะค่อยๆ ทำ new high ขึ้นไปที่ 0.36 นะครับ แต่ต้องรอนานอีกสักระยะหนึ่งนะครับ แต่ว่าในจังหวะนี้ก็คือว่า ราคาเซ็ตจะต้องค่อยๆ บวกขึ้นไปด้วยนะครับ เพราะปัจจุบันเซ็ตอยู่ที่ 1,690 เซ็ตจะต้องค่อยๆ บวกขึ้นไปที่ 1,700 ให้ได้นะครับ เราก็ ต้องดูค่าเซ็ตดูค่า RSI ประกอบไปด้วยนะครับว่า RSI มันขึ้นไปสูงแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะต้องย่อลงมานะครับทางนักลงทุนก็ต้องระมัดระวังให้ดีนะครับ ถัดมานะครับ GEL นะครับ GEL เป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไปนะครับ ราคาก็โดดขึ้นไปสูงนะครับตัวนี้ถามว่าจะขึ้นต่อหรือเปล่า ก็ไปดูที่ RSI นะครับ RSI บ่งบอกว่าราคาขึ้นไปที่ overbought นะครับ คือขึ้นไปใกล้ๆที่จะเป็น 70 นะครับ ราคายังคงสามารถขึ้นได้ต่อนะครับ เพราะว่ายังไม่ถึงจุด 70 เพราะฉะนั้นราคาก็จะพุ่งขึ้นไปชนเส้น2ร้อยวันนะครับ ก็อาจจะมาชนเส้น2ร้อยวัน ชนก็ย่อตัวลงมา เราก็พุ่งขึ้นไปชนอีกครั้งหนึ่ง จริงๆเขาเปลี่ยนแกน linear regression เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้จังหวะนี้ก็คือเหมือนเป็นแนวโน้มในการกลับขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นถัดไปก็คือราคาก็จะค่อยๆ sideway กลับขึ้นไป ปัจจุบันแนวรับก็อยู่ที่ 0.27 นะครับ เสร็จแล้ว แนวต้านถัดไปก็น่าจะเป็น 0.31 0.30 นะครับ ราคาก็จะค่อยๆ sideway กลับขึ้นไป หุ้นพวกนี้มันจะไม่พุ่งกระฉูดนะครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่ามันเลยการพุ่งขึ้นมาหมดแล้วนะครับ จังหวะของมันก็คือขึ้นมาถึงจุดสูงสุดก็คือจะมีโอกาสที่จะ แค่จะ sideway down ลงไปนะครับ แค่มันจะย่อตัวลงไปแค่นั้นเอง แล้วก็มีโอกาสพุ่งขึ้นมานะครับ คือตัวนี้เขาจะยก low แล้วก็ทำ new high นะครับเขาจะยก low แล้วก็ทำ new high เป็นหุ้นที่ดีนะครับ เหมาะที่จะเก็บเข้าไว้ในพอร์ตนะครับ แต่ว่า ท่านต้องรอให้จังหวะมันย่อตัวลงมาก่อน ท่านค่อยเข้ารับนะครับ พอเข้ารับเสร็จจังหวะมันก็จะพุ่งขึ้นไป ก็ต้องเรียนให้ท่านทราบประมาณนี้นะครับท่านนักลงทุนครับ ต้องรอจังหวะให้ดีๆนะครับ ซื้อเมื่อมันลงนะครับ ถัดมานะครับ TG Pro TG Pro ก็เป็น sideway down นะครับ เราก็จริงๆ เราก็ไม่แนะนำแต่ว่าถ้าเกิดจะทานท่านจะทำกำไรสั้นๆ ก็ จากจุดปัจจุบันก็คือราคา 0.26 นะครับ แล้วก็จุดสูงสุดที่มันจะไปก็ได้ 0.28 ก็ต่างกัน 0.02 นะแต่ว่าดู RSI อยู่ที่ 56 นะครับ ก็สามารถที่จะพุ่งขึ้นไปต่อ แล้วก็ถ้าเกิดขึ้นไป 70 ก็ต้องเป็นจังหวะขาลง เพราะฉะนั้น ตอนนี้ก็คือยังเป็นระยะปลอดภัยที่จะ sideway ขึ้นไปเรียนในทางนักทุนแบบนี้นะครับ ตัวสุดท้ายสำหรับวันนี้ก็คือ AJA นะครับ AJA 21 หมายความว่า 0.21 นี้สามารถทำกำไรได้หรือเปล่า แล้วจะทำกำไรให้ได้ถึงไหนกันนะครับ ถ้าดูจากตรงนี้ก็จะเห็นว่ามี doji นะครับ เป็นสัญญาณ doji สัญญาณ doji อย่างนี้ก็บอกว่าราคาก็จะวันพรุ่งนี้ก็จะมีโอกาสเปิดกระโดดพุ่งขึ้นไปนะครับ หมายว่าถ้ามี volume นะครับ ถ้ายังคงมี volume เข้านะครับ ราคาก็ยังจะเหนือขึ้นไปที่ 0.21 หรือไปที่ 0.222 นะครับ ประมาณนี้นะครับ ราคาก็อาจจะเปิดเสมอตัวที่ 0.21 แล้วก็เปิดราคาขึ้นไปที่ 0.22 นะของราคาของ AJA ก็จะเป็นอย่างนี้ คือเราเรียนให้ท่านทราบประมาณนี้บางทีท่าน ถ้าท่านเข้าใจท่านก็อาจจะทำกำไรได้เป็นช่วงสั้นๆนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดท่านไม่เข้าใจหรือท่านก็ต้องรอดูแล้วก็ใจเย็นๆนะครับ อย่าเพิ่งรีบเข้าหรือรีบทำอะไรนะครับ เพราะว่าหุ้นขนาดเล็กนี่มันมีความเสี่ยงสูงนะครับท่านนักลงทุนต้องพิจารณาแล้วดูจังหวะแนวทางให้ดีๆนะครับ ค่อยลงทุนนะครับ อย่าเพิ่งใจร้อนนะครับ ขอให้ใจเย็นนะครับทุกท่านครับ และด้วยความปรารถนาดีนะครับจาก Channel Stock Bangkok นะครับเราก็เรียนให้ท่านทราบแบบนี้เราจะค้นคว้าค้นหาวิธีการที่จะเข้าไปในหุ้นหรือเล่นหุ้นหาเทคนิคต่างๆ มานำเสนอให้กับท่านได้เข้าใจแล้วค่อยๆซึมซับให้กับท่านเข้าใจไปเรื่อยๆนะครับแล้วถัดมาท่านก็จะทำกำไรได้อย่างต่อเนื่องนะครับ อันนี้คือความปรารถนาของเราสูงสุดก็คือกำไรของท่านนักลงทุน ทุกคนทำกำไรได้ ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะทำกำไรได้ มีการวางแผนจากการที่เห็นข้อมูลของเราทุกสิ่งทุกอย่างมานำเสนอให้กับท่าน เพื่อเป็นประโยชน์แต่ท่านนักลงทุนทุกคนนะครับ ถ้าท่านชอบใจกรุณากดแชร์ กดถูกใจกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้นะครับ เพื่อมาพบกันในคลิปถัดไปนะครับ ฝากนะครับ ฝากสมัครสมาชิกเข้าไว้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานนะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ เพราะว่ามันเป็นเศษเงินเศษอะไรพวกนี้เล็กๆน้อยท่านก็ถ้าท่านบริจาคได้ก่อน เพื่อที่จะเป็นสะสมสั่งสมบุญบารมีของตัวท่านเองนะครับ ให้ได้กำไรกลับคืนขึ้นมานะครับ เป็นพันๆเป็นหมื่นๆล้านนะครับ ท่านก็ควรจะพิจารณาดูนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ไว้พบกันในคลิปถัดไป สวัสดีครับ
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little.